สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาการงานอาชีพ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ความหมายของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักความหมายของงานบ้านกันนะคะ งานบ้านหมายถึง งานต่างๆที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้านที่เราอาศัยอยู่ ให้มีความสะอาดและความสะดวกสบายน่าอยู่อาศัย โดยงานบ้านนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง และงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวค่ะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง หมายถึง งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ เรามาดูตัวอย่างของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองกันนะคะ อย่างแรกเลยคือการจัดเก็บของเล่น เมื่อนักเรียนเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย 2นะคะ การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด ดินสอ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย เพื่อที่อุปกรณ์การเรียนของเราจะได้ไม่หายค่ะ 3. การจัดเก็บของใช้ส่วนตัว เช่น ผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวที่เราใช้แล้วก็ควรตากแดดหรือผึ่งให้แห้ง ส่วนผ้าเช็ดตัวที่ซักแล้วก็ควรเก็บใส่ตู้ให้เรียบร้อย และการจัดเก็บรองเท้านะคะ ก็ควรวางไว้เป็นคู่ๆบนชั้นวางรองเท้าค่ะ ประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง 1. สร้างนิสัยรู้จักพึ่งพาตนเองและมีระเบียบวินัย 2. ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง และสุดท้ายนะคะ เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูความหมายของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกันค่ะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวหมายถึง งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ภายในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงการอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวันให้แก่สมาชิกในครอบครัว ตัวอย่างของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัว 1. การกวาดบ้าน 2. การถูบ้าน 3. การประกอบอาหาร 4. การกรอกน้ำใส่ขวด 5. การจัดโต๊ะอาหาร และสุดท้ายนะคะ การล้างจาน ชาม แก้วน้ำ ประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวมีดังนี้ 1. สร้างนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 2. ทำให้บ้านของเราสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย น่าอยู่อาศัย 3. ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัว และสุดท้ายนะคะ ช่วยให้สมาชิกในครอบครัวของเรามีความรักใคร่สามัคคีกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนน่าจะเข้าใจความหมายของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง และงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวกันแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็มีแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจของนักเรียน โดยให้นักเรียนยกตัวอย่างงานบ้านที่ตนเองทำว่ามีอะไรบ้างที่เป็นการช่วยเหลือตนเองและครอบครัวค่ะ โดยให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาการงานอาชีพได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปผลงานของนักเรียนลงในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ